ไหมคะคุณพี่
พร้อมค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวที่เธอขึ้นมาวนเวียนเลยไปซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัดฉันนั้นพยายามแต่เธอก็พยายามจะติดเธอก็พยายามคิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายดีไหมเพราะเสียงดำๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
หรือว่าป้าสองคนนี้จะได้สิบล้านวะ อะไรวะเนี่ย ป้า
คะ
มันมันมันเริ่มจากไหนคะ มันเริ่มยังไงคะ
เริ่มเริ่มจากที่แต่ก่อนเราร้องเพลงแบบ เพลงเก่าๆอะค่ะแล้วก็เห็นเด็กร้องแล้วเราก็อยากจะร้อง
ค่ะ
เออ
บ้าง
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
แล้ว
แล้วแรงบันดาลใจอีกอันหนึ่ง
คือ คุณเบน Chalatit
ดูไลฟ์คอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
Born to be Burn
เออเออเออ
อยากอยากจะเป็นเหมือนท่านบ้างค่ะ
โอ๊ย
inner inner มาอะไรอย่างเงี้ย
inner ซ้อมกันนานไหมคะ
สี่ห้าเดือนค่ะ
สี่ห้าเดือนค่ะ
โอ
สี่ห้าเดือ้น เวลาซ้อม ลูกหลานเราได้เห็นไหมคะ
พอดีเป็นโสดทั้งคู่อะค่ะ
ข้อดีของการเป็นโสดไว้เฮ้ย
เป็นไอดอลเหมือนกันค่ะ
ไอ ไอดอล
ไอ้ร้านนี้อ่ะ
อ่ะไอดอลว่าไป
ไม่อยากคอมเมนต์อะไรเลย แต่ว่าอยากจะ featuring ด้วยเท่านั้นเอง
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตได้ไหมคะ คุณป้าชมพู่ห้าสิบสามพี่ดี้ห้าสิบสี่ เอานางขึ้นไปสักหนึ่งดอกได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องเต้นหรอกแค่สะบัดมือนิดหน่อยเอง
เอออย่างนี้แล้วก็มือไถขึ้นไปนิดนึง
กระดูกเรายังได้อย่าไปยอมสิพี่ดี้อย่าไปยอมสิ
อ่ะพี่ดีนิติพงษ์ค่ะ
พี่ดี้ขึ้นไป
ยังไงก่อน featuring หมากสักคนละคำก่อนนะฮะ เงานะฮะมาครับเชิญเชิญมาโอเค
พูดเฉยๆ
สอนท่าพี่ดีนิดนึงได้ไหมคะ
เออ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ฉันนั้นพยายามจะตัดฉันนั้นพยายามจะตัดเธอก็พยายามจะติดเธอก็พยายามคิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย มาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
เบนชลาทิศและนิติพงษ์หอหน้า เอาล่ะเหตุการณ์กลับมาสู่ความสงบสุขเหมือนเดิมนะฮะโอเคไม่งั้นทางบ้านบางแคจะทำหนังสือมาร้องเรียนนะครับ โอเคครับ
โอ้ยสนุกเหลือเกิน
เห็นไหมล่ะ
พี่ดี้คะหลังจากได้ขึ้นไป featuring เป็นไงบ้างคะ
คือพี่เองเนี่ย
พี่
เซอร์ไพรส์มาก คือตอนเดินมาตอนแรกนึกว่า รองผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบนแผ่นดินอะไรพวกนี้คือ มันไม่เกี่ยวมายังไง แล้วอยู่ๆมาเฮ้ย ข้างในเขาเซ็กซี่มากเลยนะ
ใช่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 
สุดยอดคือความจริงนี้จะได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่า วันเวลาหรืออายุเราจะผ่านไปแค่ไหนเนี่ย ใจเราเซ็กซี่ได้เสมอ
นี่
เยี่ยมมาก
พรชิตา
พี่ๆทั้งสองท่านเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใจเราไม่แก่ เราก็จะไม่แก่ และวันนี้พี่ๆทั้งสองคนทำได้สุดยอด เก่งมากค่ะ
ไม่อยากคอมเมนต์อะไร อยากจะรีบรีบโหวตและจะรอดูโชว์ต่อไป อยากจะรอเห็นว่าถ้าป้าชมพู่ป้าทับทิมเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมเนี่ยจะเป็นขนาดไหน
เออเออเออ
ครั้งหน้านะ
โอ้โหจังเลย
ผ่านแบบมีลีลามะพวกเรา
ป่ะ
เออต้องยืนนิดนึง
ยังไงดีล่ะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อคุณสองคนกลายเป็นปรากฏการณ์ไปแล้ว
แหมตอบมาก่อนแม่ใช่นะอีนวล